โอ้โห เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ มีแต่เพลงสนุกสนุกมันๆจากพี่ๆคาราบาว โอ้โห เยอะเลยทีเดียว และแน่นอนครับ อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมครับ มีอยู่หนึ่งเพลงใน 300 กว่าเพลงของการเดินทางของวงดนตรีคาราบาว มีอยู่เพลงหนึ่งครับ ที่เขาเรียกได้ว่า โอ้โห เพลงนี้ร้องขึ้นมาเนี่ย ใครๆก็ร้องตามได้ และที่สำคัญไม่ใช่ว่าจะเป็นเพลงเร็วอย่างเดียว เพลงจังหวะกลางๆมีเดียมสนุกสนานโยกๆเราก็มีกับเพลงนี้ ขอให้ฉันได้ร้องเพลงบ้างสักเพลง ฉันไม่เคยคิดร้องเพลงเลยสักเพลงแม่ถ้าร้องแบบนี้ ทราบไหมครับใครร้องหนึ่งสอง ถั่วต้มนะครับถั่วต้มนะครับพี่ออสแน่นอนกับพี่ออสคาราบาวของเราโอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยแบ่งเบาภาระพี่แอดไปได้เยอะเลยทีเดียวดีใจออสได้ร้องเพลงหนึ่งพี่ออสก็เลยรู้สึกว่าแม่เราก็ช่วยคาราบาวมาเอาล่ะวันนี้พี่เชามีสกู๊ปสัมภาษณ์พี่ออสมาฝากกันใครที่อยากจะรู้จักพี่ออสมากกว่านี้นะนอกจากวัยรุ่นสมัยเนี้ยรู้จักแต่ออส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 สมัยก่อนน่ะต้องพี่ออสคาราบาววันนี้สัมภาษณ์พี่ออสมาว่าเขารู้สึกยังไงและเพลงนี้จะเป็นเพลงแรกและเพลงสุดท้ายของพี่ออสหรือเปล่าไปติดตามกับกระถางดอกไม้ให้คุณไปชมครับ
เพลงนี้จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของพี่เล็ก นะครับพี่เล็กเล่าเรื่องสนุกๆให้ฟังในวง นั่งทานอะไรก็เล่าสนุกๆคือ แกเคยมีข้างบ้าน นะครับแกเล่าว่าอย่างนี้ข้างบ้าน ซ้อมแตรวง ก็จะซ้อมทุกวัน แต่ บังเอิญ ได้รับงานอาจจะเป็นงานบวชหรืองานไม่แน่ใจนะแตรวงนะฮะเรื่อง ก็วันนั้นทุกวันก็ซ้อมเร็วอะเลิกเร็วสัก6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งก็เลิกแล้ววันนั้น ต้องซ้อมเยอะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะรับงานก็เลยซ้อมดึก ไอ้ดึกไอ้ข้างบ้านมันก็ท่าทางจะอึดอัดเต็มที่แล้ว4 ทุ่มกันแล้ว5 ทุ่มกันแล้ว ก็เลย ไอ้เนี่ยกระถางดอกไม้ ไม่รู้มาจากทางไหนนะมันก็ทะลุหลังคาเป็นสังกะสี ทะลุมากลางเลย บังเอิญพี่แอดก็นั่งอยู่ด้วย แกก็เลยได้ไอเดีย พี่แอดแกคิดเร็ว แกก็เลย เขียนเพลงนี้ขึ้นมานะครับพอเขียนขึ้นเพลงนี้ขึ้นมา ก็เนื้อเนี่ย ให้พี่เล็ก ทำนองพี่เล็ก นะครับเนื้อ พี่แอดเป็นคนเขียนเรื่องราวเรื่องของพี่เล็กพี่แอดเขียน นะครับแล้วให้พี่ออสร้อง
ก็ ในวงน่าจะเป็นคนเดียวที่เหมาะกับการร้องเพลงไม่เป็น คือเลือกแล้วล่ะถ้ายังถึงแม้จะเป็นเรื่องของผมเองแต่ว่าเพลงนี้มันต้องร้องเพี้ยน ต้องร้องเพี้ยนต้องแบบคนร้องเพลงไม่เป็นแล้วก็ร้องเพลงเดียวพอในชีวิตอะไรเงี้ยน่าจะเป็นอย่างนั้นควรจะเป็นเพลงแรกและเพลงสุดท้ายอันนี้คือพี่แอ๊ดเขาคิดไง เป็นเพลงแรกและเพลงสุดท้ายในชีวิตของแกถึงจะเป็นเรื่องของผมก็จริงแต่ว่าผมต้องร้องอีกหลายเพลง ถ้าร้องเพลงเดียวได้ผมบอกพี่ออน พี่แอ๊ดก็เลือกได้ถูกคนแล้วแหละ <laughs> เวอร์ชั่นที่เป็นไกด์ให้อ่ะนั่นน่ะน่ารักดีเพราะมันสดๆเลยไงใช้ไมค์ชัวแบบเก่าๆร้องในบ้านกับจากเครื่องเทปคาสเซ็ต เล็กๆร้องกับคอมพิวเตอร์แล้วก็ take เดียวเลยผ่าน อะไรเงี้ยเป็นไกด์ให้พี่ออสร้องนั่นแหละก็ร้องอย่างเงี้ยขอให้ฉันเลยร้องเพลงบ้างสักเพลงอะไรประมาณเนี้ยไกด์ก็ประมาณเนี้ยฉันไม่เคยคิดร้องเพลงเลยสักเพลงอะไรเงี้ย ร้องมันก็ต้องร้องแบบยันยานเพี้ยนมั่งไม่เพี้ยนมั่งคล่อมจังหวะมั่งอะไรเงี้ยก็ไกด์ไว้แบบนั้นไง
มันอาจจะเป็นเพลงที่หลายๆคน มันเป็นชีวิตจริงของหลายๆคนก็ได้ หัดร้องเพลงร้องเพลงไม่เป็น แล้วก็ ถ้าจะร้องก็แล้วทีนี้ไอ้ตรงท่อนฮุกที่ ในเพลงเนี่ยที่เป็นพี่แอดร้องนะฮะมันก็สนุกสนานที่จำง่ายใครๆก็ร้องอะไรก็ได้ ซึ่งเนื้อหาสาระมันก็ง่ายๆเรียบๆสนุกๆนะครับ ไอเชียร์คนที่ร้องไม่เป็นอ่ะ <laughs> ตอน เอาใจช่วย
ก็มีหลายคนที่ไม่ใช่นักร้องเนี่ย แล้วก็บางคนก็ร้องเพลงเขาเรียกนักร้อง5คีย์อะไรเงี้ยเพื่อนๆผมมีอยู่หลายคนแบบเนี้ยก็จะชอบเพลงนี้มากเลยเพราะมันทำให้เขาร้องได้อย่าง สบายใจอ่ะยิ่งร้องเพี้ยนเท่าไหร่ยิ่งสนุกยิ่งดีอะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องร้องเพราะเลยเพลงเนี้ยอย่างนี้มีเพลงอย่างนี้บ้างก็ดีเหมือนกันโลกเราครับ
ขอให้ฉันได้ร้องเพลงร้องเพลงบ้างขอให้ฉันได้ร้องเพลงร้องเพลงบ้าง
พอเธอเล่นดนตรีเพราะมีใจรักในเสียงเพลง เสียงดนตรีบรรเลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอ่อน เราร่วมกันบรรเลงบทเพลงกล่อมโลกให้สดใส คลายความหงอยความเหงาความเศร้าความทุกข์ความโศก
แล้วอยู่มาวันหนึ่งฉันจึงมาเข้าใจ มีกระถางต้นไม้ปลิวข้ามหลังคา ตกลงมากลางวงตรงฉันพอดีทั้งดอกไม้กระถางก้อนดินและเสียงดัง ดูเวลาก็ปาเข้าไปจะสองยามฉันจึงยิงคำถามถามเจ้าของดอกไม้ถามว่าเสียงของฉันมีแววแค่ไหน เสียงตอบมาไกลๆว่าเลิกลองจะดีกว่า